สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้ผมมีของเล่นมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า ipega นะครับ เป็นจอยสติ๊กอ่าไว้ต่อแบบบลูทูธไร้สายกับมือถือสมาร์ทโฟน
ครับ
Android หรือว่า iOS ก็ได้นะครับผมนี่ ตัวนี้ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีแล้วผมก็ชอบเล่นเกมด้วย ผมก็เลยซื้อมาลองดู นี่ก็เป็นหน้าตากล่องมันนะครับผม นี่ก็จะมีบอกเลยว่า Made for iPod iPhone iPad หรือว่าตรงนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับว่านี่ได้หมดเลย Samsung เอช ที ซี ก็คือได้ทั้ง Android และ iOS อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะกัน สำหรับรายละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับ บอกคร่าวๆว่ามันเป็นจอยแบบบลูทูธอ่าก็คือไร้สาย
ฮะ
ครับผม โดยที่นี่ด้านหลังก็จะมีบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมีแบตเตอรี่ภายในตัวมันอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ ก็คือผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้ได้เท่าไหร่แต่ผมก็ใช้ประมาณ สองสาม วันก็ยังไม่หมดนะ
อืม
ลองเล่นดู นี่ครับ ในกล่องก็จะมีตัวจอยเนี่ยครับ ipega อันนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี
ไว้ชาร์จไฟ
อ่าแล้วก็หัวจ่ายเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือ ก่อนอื่นต้องบอกว่า
ขาดไม่ได้ครับ
ขาดไม่ได้จริงคู่มือ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันมีวิธีเปิดยังไง
ฮะ ผมสารภาพว่าผมงมเป็นชั่วโมงครับ
ใช่แล้ว เพราะว่าการเปิดของมันนะครับ ไม่ได้แค่แบบกดค้างก็เปิด
ฮะ
อันนี้ต้องดูว่าอุปกรณ์ของเราเป็นอะไรบ้าง ถ้าของเราเป็น Android อย่างเงี้ย เราก็ต้องกดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม A ค้าง
ครับ
เพื่อเปิด นะครับจนไฟกระพริบนี่นะครับ
ฮะ
แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกันกับทาง Android ของเราได้เลย แต่ถ้าเป็น อ่านี่เราปิดไปก่อน แต่ถ้าเป็น iOS
ครับ
รู้สึกว่าตัวนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ยังรองรับไม่ได้ไม่สมบูรณ์ อาจจะแบบกดปุ่ม select start ไม่ได้นะครับ ในการเล่น Emu
ใช่ใช่ใช่
การกดก็คือกดปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Y นะครับ
Y
นอกเหนือจากนั้น F
ผมลองใช้กับโน้ตบุ๊กผมแล้ว
อ่า
เป็นปุ่ม Home กับปุ่ม X ครับ
ปุ่ม Home กับปุ่ม X
อ่าเล่น เปส สองพันสิบสาม
อ๋อ อันนี้คือต่อเข้ากับโน้ตบุ๊ก
ใช่
และนอกจากนั้นในคู่มือนะครับ ก็จะยังมีบอกว่าบางเกมอ่ะ ไอพวกเกมของ
ของ Android เลยอ่ะ
ที่เขาสร้างมาในสมาร์ทโฟนเลยอย่างเงี้ย
อ่าพวกฟุตนินจาเนี่ย
ใช่ เราก็ต้อง
ชาโดกันเนี่ย
เราจะต้องกดยังไงนะครับซึ่งนี้จะมีบอกกด Home ค้างกับ
มันจะ ตามคู่มือ
Y กับ X อะไรอย่างนี้ ก็ลองดูนะครับ แต่ต้องบอกว่าไอ้พวกเกมพวกนี้ยัง support ไม่ได้มาก
ครับ จุดประสงค์คือเอามาเล่นกับ
ถ้า
Emu แหละ
ใช่ ถ้าใครอยากซื้อมาจริงๆคือเล่นกับพวก Emu
ฮะ
โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกัน อ่ะ แต่ก่อนอื่นบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้มีปุ่มมาให้ก็คือปุ่มบังคับทิศทางตรงนี้ อนาล็อกสองอันตรงนี้กดค่อนข้างยาก
ฮะ
เหมือนมีเหมือนไม่ค่อยใช้ได้อะผมว่า มีปุ่ม Start Select นี่ อันนี้จะเรียงแบบปุ่ม Xbox นะ
Xbox
A B นี่แล้วก็มี แอล อาร์ นี่ทีเด็ดของมันคือเจ้าตัวนี้ครับ ตัวกริปนี่
ครับ
สามารถยืดออกมาได้ให้เท่ากับขนาดสมาร์ทโฟนของเรา
ฮะ ตั้งแต่ iPhone น่ะ
ใช่ iPhone ก็ได้
ไปยันโน้ตสองอ่ะ
ได้ถึงนี่ครับ ยืดได้หน้าจอใหญ่ถึงขนาด ห้าจุดห้านิ้วอันนี้เราลอง
ห้าจุดห้านิ้ว
กับ
G Pro ครับ
Optimus G Pro ที่จอ ห้าจุดห้า นิ้วก็ยังใส่ได้อยู่ นะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวก็ผมจะลองต่อเจ้า ipega เข้ากับมือถือของผม ซึ่งเป็น Android นะ
ครับ
ก็ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Setting ก่อน
เปิดบลูทูธ
ใช่ Bluetooth อยู่นี่ปุ๊บ Turn on นี่ครับ อันนี้เราก็ของเรานะครับ อันนี้วางก่อน กด
Home A
ค้างไว้จนไฟกระพริบนะครับ อย่างที่บอกไว้
กระพริบถี่นะครับ กระพริบถี่
อ่า อันนี้ก็ลองเชื่อมต่อเลย
Search
อ่ะ ก่อนอื่นถ้าเคยยังไม่เจออ่ะสแกนก่อนก็ได้
สแกนก่อนครับ
อ่า อันนี้ อันนี้ของผม จะไปขึ้น Bluetooth Gamepad ขึ้นมา
คือเดิมๆมันจะชื่อ Bluetooth Gamepad
เราไปตั้งชื่อเองได้
อ่า
น่าพอ Connect เสร็จแล้วปุ๊บไฟก็จะค้าง ก็คือเราสามารถใช้งานได้แล้วล่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจัดการประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ปั๊บ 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 มันต้องใส่ด้านไหนยังไม่รู้เลยนะ
แต่ปกติผมจะใช้วิธีการสไลด์จากด้านข้างเข้ามานะ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่
นี่พอต่อแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ฮะ
อันนี้ต่อกับ เอช ที ซี One นี่ด้านหลัง ตรงนี้อาจจะดูเหมือนแบบปุ่มมันติดไปแต่ก็ยังกดได้ นี่ครับ รูปร่างหน้าตา น้ำหนักก็ถือว่าพอควร ถามว่ามุมมองมันโอเคไหมก็อาจจะแบบหงายเงิบเกินไปหน่อย
ฮะ
ไม่ใช่เหมือน ดี เอส ที่แบบพับขึ้นมาได้นะ นี่ โอเค ครับผม เดี๋ยวก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ต่อบลูทูธเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาลองดู Emu นะครับ ลองเกมดู อันนี้ขอลองเป็น อี พี เอส เอ็กซ์ อี อ่า ไว้เล่นเกม พี หนึ่งพี
ครับ
เอส เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนการลงอะไรก็ลองหากันเองแล้วกัน อันนี้ผมจะลอง รันเกมเลย
รันเกม เพย์หนึ่งก็ Final Final ไหนบ้างครับ
โอ้ อันนี้ผมกดอะไรไปผิด
Final ถึงถึงภาคเจ็ดแล้วแหละ ไบโอสามอย่างนี้
ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครเข้าเชื่อมต่อกันครั้งแรก เพื่อนๆก็จะต้อง เข้ามาที่ Preference ก่อน เพื่อมา Mapping Joy กันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต่อเข้าไปเลยมันจะยังใช้ไม่ได้
อืม
นะครับ
มันรองรับได้ทั้งสี่จอยเลยเนี่ย
นี่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสมบูรณ์ไหมนะครับ อันนี้มี
นั่นน่ะสิ
Input อันนี้ อันนี้ Input น่าจะเกี่ยวกับพวกคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ นี่ Player หนึ่ง นี่ Player หนึ่ง Map Button อ่ะ นี่ครับ ก็จะมีให้เราตั้งค่านะครับ กดปุ่มแล้วก็กดขึ้น อ่า ก็จะเป็นตามปุ่ม
ครับ
นั่นเอง พอเราตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็ออกมา ลองไปลุยเกมกันเลยนะครับ โอ้ย กดเลยนะ เข้าไปอีกทีนึง จุกระบอกเรตติ้งครับ ตัวนี้สำหรับ เพย์ หนึ่งนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องเซต ปุ่ม แอลสองอาร์
แอลอาร์
สอง เอาไว้ที่หน้าจอเพราะว่ามันปุ่มมันไม่พอ โอ้มาแล้ว นี่ครับแล้วก็ลุยเลย ลองเล่นให้ดูพอหอมปากหอมปากหอมคอนะครับ ว่ามันจะเป็นไงบ้างเล่นได้หลายเรื่องแค่ไหน เราเซต
ผมว่าไอ้ลื่นไม่ลื่นมันอยู่ที่เครื่องด้วยเป็นหลัก
อืม
ถ้าเครื่องสเปคดีก็เล่นลื่นอยู่แล้วแหละ
ให้ผมจะทดสอบให้ดูไงว่าเราจะเล่นได้ถนัดแค่ไหน
อ๋อ
เกมนี้ต้องใช้ความสามารถพอสมควร อ่ะ
คือถ้าไม่มีจอยก็ง่อยครับ
นี่ผมขอ โชว์ ดันโหเลยง้อ เดี๋ยวเล่นบาฮามุดให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ถ้าใครเคยเล่นจะรู้ว่า
โคตรโหดฮะ
ล่วงนะครับ
อันนี้ดีนะว่าเป็นภาคอังกฤษ มีรั้ว ลองเล่นภาคญี่ปุ่นสิครับ
อ่า
เออผมขอบอกว่าคนนี้เขานั่งศึกษามาครับ
อ๋อ
คือจังหวะของจอยมันจะมีจังหวะแหลกนิดนึง ถ้าเรา
ไม่ใช่จังหวะจอยครับมันเป็นที่อีโม
อ่าการการส่งสัญญาณของบลูทูธมันด้วยแหละครับ
อ๋อ
เออ คือเกมเนี้ยถ้าจะออกตัวให้พุ่งมันต้องกดจังหวะพอดีมาก จนแต่คนนี้เขาไปนั่งหาจังหวะจนได้อะ
อ๋อ โอ้ยร่วง <laughs> ใครที่อยากระลึกอดีตแบบผมก็ ลองดูนะครับ ผมว่าพอดีกว่ามันจะยาว
ครับ ไปดูอีมูอื่นกันบ้างดีกว่า
อ่าโอเค อีมูอื่นที่ผมมีอีกนะครับ อันนี้ก็จะมี
จี บี เอ
อันนี้เป็นเกมบอยแอดวานซ์ นี่อันนี้ก็ Advance ก็ต้องเป็นเกมนี้เลย
Super Mario
ขอโทษนะครับ continue
เจ้ายอชชี่
อ๋อ นี่ครับก็เห็นว่าผมก็ใช้งานได้ถนัดดีนะครับ เฮ้ยโหตกใจหมด เก็บเพชรเก็บเพชร
อ้าว
โอเคผมว่าลองออกกันดีกว่า อันนี้ก็ต้องเซตปุ่มก่อนเหมือนกันนะครับ ลืมบอกไปอันสุดท้าย ซุปเปอร์เครื่อง Famicom อันนี้พลาดไม่ได้เลยต้องเป็น
ซุปเปอร์
จริงๆเกมมีเยอะมากนะครับ คุณฮิโออะไรอย่างนี้เพื่อนรู้จักกันดี แต่ผมชอบเกมนี้ครับ
คุณนิโอนี่ต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้านะครับ
Adventure Island นะครับ นี่ลุย โอ้ เอา ง่ายๆก็คือจอยตรงนี้สามารถรองรับ Android ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าเรา mapping ปุ่มแล้วอ่ะ
ครับ
ใช้ได้พอทุกปุ่มเลย
ครับ
การเล่นก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมาก แต่ถ้าเป็น iOS อันนี้ก็ค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะว่าเหมือนสองปุ่มนี้มันจะเซ็ตไม่ได้
ครับ
อันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ รวมๆแล้วจอย ipega นี่ถือว่าโอเคเลย
ก็จริงๆ
น้ำหนักเบาพกพาสะดวก
ใช่
เนี่ยครับเดี๋ยวผมออกมา
จริงๆต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่าว่า ราคาเท่าไหร่หาซื้อยังไง
ก็ผมบอกเบื้องต้นไปแล้วไงว่ามัน
คือฟอร์จูนเนี่ยบอกพิกัดเลยว่าชั้นสามไปลองเดินดู
อืม
ราคาเนี่ย มันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าไปกันเป็นกลุ่มซื้อกันหลายคนอำนาจการต่อรองจะสูง
อืม ก็ลองต่อกันดูนะครับ
ใช่หรือถ้าเกิดขี้เกียจไปเดินหาก็ eBay ครับ
เนี่ย น้ำหนักก็เบามากๆเลยนะ
ครับใส่เป๋ากางเกง
พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก เนี่ยเทียบกับโทรศัพท์แล้วแค่นี้เอง
นะครับ
โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับ
เป็น SiamTab รีวิว อี พี พิเศษ
อี พี พิเศษของเล่นนะครับ พวกเราชอบอยู่แล้ว ส่วนเรื่อง Emu อะไรเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีมาลงให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม